สวัสดีครับคุณผู้ชม ดูต้นโกโก้นะต้นขนาดนี้นะคุณผู้ชม ต้นประมาณสามปีแล้วครับ ดูเราปลูกมานะครับ เห็นดูต้นลำต้นครับ ถ้าเราดูแลไม่ทั่วถึงนะครับลำบากแน่ครับ เราต้องให้ นี่ยา ฆ่าปลวกนะครับปลวกขึ้นนะคุณผู้ชม นี่ใส่ตรงนี้เลยครับ ยาฆ่าปลวก เสร็จแล้วก็ มีทั้งด้วงเลยครับเนี่ยด้วงเจาะลำต้นนี่คุณผู้ชม มามาดูตรงนี้ ต้องใช้นี่ตัวนี้แหละครับ ฉีดพ่นเข้าไปในรูแล้วครับเป็นรูเหล็กแบบนี้นะครับ จะมีรูนะครับคุณผู้ชม โอ้ย โดนมือซะแล้วนี่ ทำเท่าที่ทำได้คุณผู้ชม นี่ครับ เอาที่ชนิดไม่มีกลิ่นนะครับ อย่างนั้นจะเข้าจมูกเรา ก็ อีกสองสามวันมาดูอีกครั้งก็ได้ครับ ว่าเขา แมงเขาไม่อยู่แล้วก็สบายใจแล้วครับ ต้องดูแลอย่างดีแล้วครับผู้ชมเนี่ยปลูกมาขนาดนี้แล้วครับ ถ้ามันไม่อย่างนั้นเรา เสียเงิน เสียเงินฟรีแล้วครับ ลมมันพัดไปไม่เข้าจมูกแล้วครับมันลมพัดไป แค่นี้ก็เดี๋ยวสักสองสามวันมาดูกันอีกครั้งนะผู้ชม มาให้มันขึ้น เอาไปดู ดูแลต้นอื่นต่อไป ดูแลกันแบบนี้คุณผู้ชม เดี๋ยวอีกสองสามวันก็ค่อยมาดูกันอีกครั้งนะครับ ถ้าถ้าเขากินอยู่เราก็พ่นเข้าไปใหม่พ่นเข้าไปในรูนะ นี่ลำต้นเราก็ช่วงฤดูแล้งเนี่ยเหมาะไอตัวด้วงนะเขาชอบเจาะกินลำต้นนะคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศตรงนี้ครับ เราทดลองปลูกกันครับ ผ่านมาแล้วครับต้นพวกนี้ก็สามปีแล้วครับ <laughs> ยังไม่เห็นลูกโตแล้วครับ ต้องอดทนหน่อยครับ <laughs> ลาไปก่อนครับ คุณผู้ชม บ๊ายบายครับ